สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน อยู่บ้านตานะคะ รถตาเสีย วันนี้ต้องนั่งรถไฟกลับนะคะ ลมวอยค่ะ อันนี้ยามเช้าค่ะ พาเดินดูสวนเล็กๆ แต่ก็น่ารักค่ะ <laughs> เป็นสวนเล็กๆ แต่ก็น่ารัก นี่ก็ <laughs> ทิวลิปมีอยู่สองดอก สามดอกนี่ยังไม่ไม่รู้จะออกหรือเปล่า เมื่อคืนฝนตกนะคะ ฝนตกเมื่อวานนี้ นี่ค่ะ นี่ต้นหอม อันนี้เอ่อโฟสร้อยนะคะ โฟร้อย นี่ค่ะ นี่ก็ต้นดอกไม้ค่ะโนนกำลัง ต้นโน้นกำลังออกดอก สีสีม่วงสวย เป็นช่อ เป็นช่อยาวๆเนาะ นี่ค่ะ ฟังเสียงนกร้องค่ะทุกคน ตอนนี้ดอกก็สวย ดอกเป็นสีอะไรอะสีม่วงเหรอ สีม่วง สีฟ้า สวย กุหลาบก็กำลังแตก นี่ค่ะ สวนเล็กๆ เต็มไปด้วยของกินค่ะทุกคนนี่หอมแดงค่ะทุกคนนี่เห็นไหมคะ หอมแดงหอมหัวใหญ่นะคะ หอมแขก หนึ่งสองสามสี่ มีสี่แถวค่ะ ก็เยอะอยู่นะ แถวหนึ่งก็ เอ่อ แถวหนึ่งก็ยี่สิบหัว ยี่สิบ ยี่สิบกอ ยี่สิบต้น <coughs> หอมขาวก็สามแถวค่ะ นี่สามแถว นับดูแล้วหนึ่งสองสามหกยี่สิบกว่าต้นนะคะ ยี่สิบกว่าหัว ต่อแถวนะคะ ก็พอได้กินค่ะ เพราะว่า จะไม่ได้ใช้ทุกวัน จะไม่ได้ใช้ทุกวันนะ หอมแขก หอมแขกหอมใหญ่นี่ จะไม่ได้ใช้ทุกวัน กระเทียมนี่ขึ้นไม่ดีค่ะ ดูค่ะ กระเทียมก็มีต้นใหญ่อยู่ไม่กี่ต้นนะคะ แล้วก็ต้นเล็กๆ นี่เป็นกระเทียม แต่กระกระเทียมนี่ใช้เกือบทุกวันนะคะ วันละสองกีบสามกีบยิ่งผัด ยิ่งผัดยิ่งใช้กระเทียมเยอะ เพราะว่าถ้าผัดใส่กระเทียมเยอะ อร่อยค่ะทุกคน ต้นผักชีลาวข่อยขึ้นกระล้อมกระแหลมพี่น้องเบิ่งผักชีผักชีกับผักชีลาวขึ้นกระล้อมกระแหลมพอพ่อสิได้กินพี่น้องอันนี้ผักชีลาว แล้วก็เดินมาทางนี้ อุ้ย ทางนี้ก็ตาก็ลงฟักทองแล้วนะคะนี่ ลงฟักทอง ลงอยู่ห้า ห้ากอนะคะ ฟักทอง อันนี้ก็เป็น มันนะคะ มันฝรั่งเนาะ มันฝรั่ง นนดอกไม้ริมรั้วกำลังออกช่อนะคะ นี่ นี่ สวย อันนี้โรงเรือนนะคะ โรงเรือนปลูกผัก ผักตาก็ทำสวยอยู่นะ นี่ค่ะ ดอกไม้ ชมดอกไม้สวยๆก่อน ก่อนเข้าโรงเรือน โอ้ย สีสันสวยงามค่ะพี่น้อง ช่อใหญ่สวย นี่ สวย สีสันสวยงามมาก อันนี้ก็ ตุยแล้วนะคะ อันนี้ตุยแล้ว นี่ค่ะ ลมแรงค่ะทุกคน นี่กำลังออกนะคะ อันนี้ออกที่หลัง ก้อนนี้ออกที่หลัง นี่ก็เพื่อนบ้าน อันนี้ไม่ใช่หญ้าตั๊กแตนนะคะทุกคน นี่ ใบเขาใหญ่ ไม่ใช่กระถินนะ มันเหมือนหญ้าตั๊กแตนนั่นแหละที่เขากินกันเนาะ แต่ว่า เราไม่กล้ากินหรอกกลัว นี่ค่ะ ดอกหญ้า นี่ ตรงนี้ตาทำเป็นไอ้นี่ เป็น พยางคุมมะเขือนะคะทุกคน เพราะว่าลมแรง นี่ค่ะ ตาปลูกมะเขือไว้ แต่คนกินคือเรา <laughs> คนกินคือเรา ดูค่ะ อันนี้ไม่ใช่ผักกูดเด้อพี่น้อง ผักตายเบื่อ สวยไหมคะ สีสัน โอ้ ชมผักด้วย ชมดอกไม้ด้วยค่ะทุกคน ผ่อนคลายเนาะค่ะ ของสวยๆงามๆ งามอีหลี ชอบมากค่ะ ชอบดอกไม้ ไปค่ะ เข้าโรงเรียน ดูท้องฟ้าค่ะทุกคน นี่มืด เมฆก้อนนี้ ฝนตกนะ ดินชุ่มฉ่ำ แต่ ตกน่ารำคาญอะ ดูแต่ข้างนอกค่ะ ใบแมงลักค่ะทุกคน ใบแมงลัก ใบแมงลัก แล้วก็ดอกไม้ ไปค่ะ แทนแทนแทน แตงกวาค่ะทุกคน อันนี้แตงกวานะคะ ดูค่ะออกลูก <laughs> ตาตาก็ปลูกดอกไม้ ดอกดาวเรือง นี่ค่ะ พอได้กิน ตาเขาจะปลูกให้เรานี่แหละค่ะกิน แต่ตาไม่กินแตงสดนะคะทุกคน เพราะว่าแพ้แตงสดท้อง พอกินแตงแตงดิบแตงสดเข้าไปแล้ว แกท้องไม่ดีค่ะ นี่ค่ะมะเขือข้างนอก หลายต้นอยู่ ที่ยังไม่ได้ปลูกเดี๋ยวเอากลับไปบ้าน ปลูกบ้านลูกชาย นี่พริกก็งามแล้วค่ะทุกคน ค่ะ ก็จะปลูกไว้งี้นะคะ แต่มองดูถุงเล็กมากเลยปีนี้ พริกปลูกต้องปลูกแค่สองต้นก็พอละ ไอ้ถุงถุงใบหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ ต้นเบี้ยพริกเกลือค่ะพี่น้อง นี่ก็ อันเนี้ยมันงามค่ะทุกคน ใบแมงลักค่ะ ใบแมงลัก อันนี้ใบกะเพรา ใบกะเพรานี่ไม่รู้เพาะยังไงนะคะ มันไม่งามเหมือนใบแมงลักนะคะ อันนี้ก็พริกหยวกนะคะ เนี่ยออกแล้วค่ะพริกหยวก ดูตาเอาไอ้นี่แซมดอกไม้ อันนี้ก็มะเขือเทศ นี่ค่ะกำลังออกดอก อันนี้เอ่อกระดิดนะคะ กระดิดกำลังจะนั่นนี่ค่ะ โอ้ยไหนล่ะ กระดิดกระดิด นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเด็ดไปใส่อ่อม <laughs> ผักอีตูด้วยค่ะพี่น้อง ดูกะเพราค่ะทุกคนนี่กะเพราแดงกะเพราขาวทำไมมันมันไม่โตเหมือนเหมือนแมงลักอะเหมือนใบแมงลัก โอเคค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching. Thank you so much. สวัสดีค่ะ.